เขาเอิ้นอันเม็ดบักแต้อันอาภัพติจั่งใด
เออบ่ คือ มันต้องมีผู้หญิงมันต้องมี มันกันอีหยังในหลายอย่าง
ก็แม่นอยู่ผู้ลางคนบ่มีก็มีเด้อยายเอ้ยในบักแต้โอนโลนอือ
เอาโอนหล่นเขาก็จัดการของเขาเองเนาะ
เอาแม่นอีหลีเด้ผู้ลางคนแม่นบ่เขาเจ้าเอิ้นในบักแต้อาภัพแม่นบ่คันมันบ่มีเนาะ
ให้มันตั้งชื่อให้ดีเนาะ
คันในบักแต้คันในบักแต้บ่มีขนแสดงว่าในบักแต้อาภัพ
ได้ศัพท์
กรุณา
ได้ศัพท์ใหม่เม็ดบักแต้วเนี่ย
กะเออกรุณาไปส่องกระจก เออไปส่องกระจกดูถ้าของใครไม่มีขนแสดงว่าของคนนั้นอาภัพไปซื้อน้ำยามาปลูกขนซะ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติม
ดีๆ
มันมาภาพดอกเขาโกนออกตีเรื่องใด
น้ำก่อนจะเข้า
ไปคันยานอาภัพนะกรุณาไปซื้อน้ำยามาปลูกขนซะ
กินโคกสมอมสิเลยเบลอดี
อืม
พี่
เติมน้ำแล้วค่ะเติมน้ำ
เดี๋ยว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 ส่องเบิ่งก่อนว่าซั่น
<laughs> สองมันก็มีบ่ มันต้องมีมันผู้หญิงมันต้องมีแม่บอกแปรแล้วขนลำลำ
เอายาย เจ้าบ่ดื่มติยาย
อ่ะ
แม่งเจ้าเสียหมอคักปานนั้นติยาย
บ่ได้เชื่อมันก็ดีกว่าโอเคนะ
เราก็ดีแล้วอย่าให้เราดื่มต่ออืม
คือ มันเป็นกระตับไงมันต้องระวัง
เออ มันหมอคือบอกซ่าแต่ว่า เอาอีหลีหมอน่าสิบอกแต่โดนๆแล้ว เอาอีหลีตัว
หมอกับเพิ่งหูคือกัน
เอ
ก็คอยบังคับให้หมอไอ้ตรวจไง
้ย ก็เป็นผู้ขาเดี๋ยวผู้ขาสิไปฟันหมอเล่นเด้
อืม
อีหลีตัว
แต่มีสิทธิ์ยังมาสั่งหมูข่อยสิ
บ่อันที่ข่อยฟันนี่มันยังดอก
มันตายไว้กว่าเก่า
มาบอกไว้บ่ได้บอกคือมาบอกแต่พูดน่ะเนาะ
หมอก็บ่ฮู้คือกัน ตรวจตั้งสามสี่รอบเพิ่งฮู้
อืม
แต่หมอว่าก็แล้วแต่บ่ใหญ่ๆแล้วว่าซั่น ถ้าเธอรักตัวเองว่าซั่นว่า
อ๋อแม่นบ่
ถ้าเธอไม่รักเธอจะดื่มตอนไหนก็ได้แล้วแต่ว่ามันหายาก
เออ
มันสิขึ้นสูงกว่าเก่า
เอายายอันไปเปลี่ยนบ่ได้ติยายเปลี่ยนตับ
โอ้บ่ได้มีเงินล้านปานนั้นเด้ยาย
เอาติ
แล้วไอ้ตัวนี้ถือต่อให้มีเงินล้านมันก็บ่มีเด้คันคนบ่บริจาคน่ะ
แม่นบ่
เออ ว่าซั่นคนเศรษฐีมันสิตายว่ะ ยังบ่มีคนเปลี่ยนน่ะมันบ่มีคนบริจาคน่ะ
ว้ายน้องอ้อย น้องอ้อยอันหมู่ที่พี่มากินข้าวนำดูๆแหม
มันใกล้ตายแล้ว
เออใกล้ใกล้ตายแล้วหมอบอกเจ้าคันเจ้าอยากไปไหมเจ้ากินโลดเด้อว่าซั่นหมอบอกแหม
ใกล้ตายแล้ว
เจ้าดื่มโลดเด้อเหล้าว่าซั่นว่าเป็นตับแข็งแล้วน้องอ้อย
แห้งแต่แซงสีแห้งแต่บ่ตายไงเลย
เดี๋ยวเต้นนี่เบิ่งยงยง บ่ได้ตายง่ายเด้อมีคนแซงปานนี้
อ่ะคุณน้องหมอคุณน้องหมอ ตายน้องอ้อยคันเกิดหมอบอกกับพี่จังซั่นพี่สิเฮ็ดจังไดล่ะน้องหมอยโอ้ยน้องหมอยว่าซั่นน้องอ้อย
น้องหมวย
น้องหมวย
ติดฟันแล้วติดฟันแล้ว
เปลี่ยนชื่อให้เราไว้
เออ
น้องหมวย
โอ้ยฮ้อนมากินอันนี้แม่ละฮ้อนไหม
น้องหมวยน้องหมวย
น้องหมวย
เปลี่ยนชื่อให้เขากระทันหัน
เออลิ้นพันแล้วเป็นน้องหมอยแล้วบ่เป็นน้องอ้อยแล้ว
น้องหมอย
อืม
เปลี่ยนชื่อให้เราใหม่
เอายายไพ่เราไปทางไหนบ้างนี่ยายไพ่ไหม เห็นมาคลิปพี่โดดด้องขึ้นมาอันคลิปแรกไหมที่พี่ไปซื้อของกันไหมน้องออย ยาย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 มาสั่นว่า เพราะนั่นละหายติ๊บเลยเออ น้องออยบอกพี่สูต้องปรึกษา พี่หมอ ด่วนเลยมาสั่นว่า
<laughs>
ปรึกษาเรื่องอะไรปรึกษา
ปรึกษาหมอน่ะก็ตรวจแต่ภายในอย่างเดียวเว้ยอู้
นั่นหมูหูอีกนะน้องออยบังดู
<laughs>
หมอประจำตัวเราน่ะรับตรวจแต่ภายในมาสั่นว่าหมูบอก
แล้วตรวจแต่ภายในอย่างเดียวอย่างอื่นก็บ่ตรวจ
ตาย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  คุณน้องหมอเห็นจะไหนล่ะ อันตรวจภายในเราก็สิบอก
ไปหาหมอก็บ่ตรวจอย่างอื่นตรวจแต่ภายในอู้บ่คือบ่คือ
เราก็สิบอกตรวจไปตรวจมาเราก็สิบอกโอ๊ยหอยตายมาสิว่าแล้ว
<laughs> เออหอยตาย
เออ ตรวจไปตรวจมาอีกพ่อผู้มาอีกโอ้ยหอยเน่าบัดนี้ว่าล่ะ น้องอ้อย มื้อนี้พ่อต้องหอยเน่าบัดสิว่าแล้วน้องคุณ แม่นบ่แม่นบ่น้องคุณน้องหมอ
ต้มหูหมูวันนี้ ต้มหูหมูกินกับน้ำจิ้มแซ่บ
อืม มึงขอกิน
ตรวจเม็ดบักแต้ตีว่าซั่นว่าแม่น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  ยุคผมบ่เห็นแม่
บ่ มันก็บอกกล่องไปตั้งเจ้า
ไอ้นั่นกัน
อืม
เนี่ยมันก็นั่นสุกแท้บ่เข้าใจนะ
ยายยังมากดให้ข่อยอีกนะยาย
แน่ของนางอยู่หันก็กด
ข่อยขี้คร้านลุก เจ้าผู้จัก